ไม่ต้องให้เงินเราเพิ่มแล้ว ไม่ต้องเอาแว่นมาให้เราแล้วล่าสุดก็คือไปทำที่โรงพยาบาลราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษปีนี้ที่กำลังจะไปอีกเนี่ยจะไปที่โรงพยาบาลขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเหมือนกัน วิธีการบริจาคของเราก็คือเราอะซื้อเครื่องตรวจวัดสายตาที่เป็นมาตรฐานอะไปลงที่โรงพยาบาลเลย แล้วพี่ก็ลงไป train พี่พยาบาลให้เขาสามารถที่จะวัดสายตาเป็นเบื้องต้นได้ ค้นหาคนที่เขามีปัญหาเรื่องสายตา ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ หรือว่าคนสูงอายุที่เขาอาจจะขาดเรื่องทุนทรัพย์ คุณพยาบาลก็จะทำการตรวจวัดสายตา เสร็จแล้วเขาก็ส่งค่าสายตาเนี้ยมาให้ร้านที่ Mattaya Vision Center แล้วก็เอาค่าสายตาเนี้ยไปทำเป็นเลนส์แล้วก็ประกอบเป็นแว่น เราสามารถบริจาคแว่นได้ทั้งปีก็ไม่ต้องมานั่งรอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีคนมาบริจาคสักทีนะ แต่เขาสามารถรับบริจาคได้เลย
ติดต่อเองทำเองทุกอย่างเลย
ใช่เพราะว่าพี่อยากเคยเป็นหมอตาเคยใช้ทุนที่ต่างจังหวัด แล้วพี่ก็เห็นคนต่างจังหวัดอ่ะค่อนข้างลำบากมากๆ โดยเฉพาะเรื่องสายตาการที่เขาจะตัดแว่นอันนึงเนี่ยคือมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาอะแทนที่เขาจะเอาเงินนี้มาตัดแว่นอะเขาคงต้องเอาเงินนี้ไปทำอย่างอื่นมากกว่าที่มันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตเขามากกว่าพี่ก็เลยมองว่าเออแว่นมันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ มันอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องเล็ก ๆ เรื่องที่ซื้อง่ายตัดได้ง่ายในคนที่มีกำลังแต่ว่าสำหรับคนกลุ่มนี้คือมันคือเรื่องใหญ่มาก ดังนั้นอะถ้าเราสามารถที่จะช่วยเขาได้ แว่นเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้แค่เขามองเห็นชัดอย่างเดียว แต่มันอาจจะช่วยทำให้เขาอะดำเนินชีวิตได้ประกอบอาชีพได้หารายได้ได้ทำให้ครอบครัวของเขามีกินมีใช้อะพี่ก็ว่ามันโหประโยชน์มหาศาลบุญมหาศาล